สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูเบนซ์คนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราได้ขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะครับนักเรียน ซึ่งในหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อ 6.2 นะครับ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตัดขวางคืออะไรล่ะ วันนี้เราจะได้รู้กันเนาะ อย่างแรกเลยพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เส้นตัดขวางเนาะ อธิบายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมาดูรูปกันดีกว่านักเรียน เส้นตรง ST ตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง DC ดังรูป นี่เส้นตรง ST มันตัดเส้นตรงอะไรครับ AB แล้วก็เส้นตรง DC เนาะ จำลักษณะเส้นอย่างนี้ไว้นะนักเรียน มันตัดเส้นตรง2เส้นใช่ไหมมาดูอีกรูปหนึ่ง เส้นตรง ST ตัดเส้นตรง AB ตัดเส้นตรง DC จะเห็นว่าทำไมลักษณะที่มันตัดขวางเส้นตรงทั้งสองเส้นเนี่ย เราจะเรียกเส้นตรงนี้ว่าเส้นตัดขวางนะนักเรียน ซึ่งในรูปเนี่ยก็คือเส้นตรงอะไร เส้นอะไรครับ เส้นตรง ST เราจะเรียกมันว่าเส้นตัดขวาง เพราะมันตัดเส้นตรงทั้งสองเส้นเลยเห็นไหม มาดูอันต่อไปเนาะ นิยาม หรือความหมาย เส้นตัดขวางเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่2เส้นขึ้นไป 2เส้นขึ้นไป หมายความว่า2เส้นได้ไหม ได้ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ2นั่นแหละนักเรียน 2เส้น 3เส้น 4เส้นไปเรื่อยๆ จนเป็นร้อยๆพันๆเส้นก็ได้ ซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกัน ก็คืออยู่บนแผ่นกระดาษเดียวกันนั่นแหละนักเรียน เป็นรูปที่อยู่บนกระดาษเดียวกันเนาะ มาดูอันต่อไปเลย จะเห็นว่ารูปแรกเนาะนักเรียน เส้นตรง รังสี MN ตัดเส้นตรงอะไรครับ EF และเส้นตรง GH ก็คือเส้นนี้ใช่ไหม รังสีนี้ มันตัดเส้นตรงทั้งสองเส้นเนาะ ดังนั้นเราก็จะเรียกว่า เส้นรังสี MN เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางเนาะ พอเข้าใจเนาะ หรือ รูปต่อมา ส่วนของเส้นตรงอะไรครับ จอฉอตัด รังสีอะไรครับ กขอ และคองอ ก็คือดังรูปเนาะ เราก็จะถือว่าเส้น ตรงจอฉอเนี่ยเป็นเส้นตัดขวางเหมือนกัน ดูรูปต่อไป ส่วนของเส้นตรง QU ตัด เส้นตรง KL นี่เนาะ ส่วนของเส้นตรง QU ตัดเส้นตรง KL ตัดเส้นตรง MN ตัดเส้นตรง OP เราก็จะถือว่าส่วนของเส้นตรง QU เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางเหมือนกัน หรือกรณีต่อไป เส้นตรง RV นี่ ตัดส่วนของเส้นตรงอะไรครับ AX ตัดส่วนของเส้นตรง BY ตัดส่วนของเส้นตรง CZ เราก็จะถือว่าเส้นตรงอะไรครับ RV หรืออันนี้เนี่ยรูปนี้เนาะก็เป็นเส้นตัดขวางเหมือนกัน นักเรียนพอจะสรุปได้ยังครับ ถ้าสรุปไม่ได้มาดูเนาะ นี่ รังสีและส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรง ดังนั้นมันถือว่าเป็นเส้นตัดขวางได้เหมือนกันตรงตามนิยามเนาะพอเข้าใจเนาะนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับวันนี้ นักเรียนลองไปทำความเข้าใจกันเนาะไม่ยากเลยครับเก่งมากทุกคน